พาไปที่จังหวัดยะลากันมั่งค่ะ วันที่สองของการวิ่ง Amazean Jungle Trail สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นักวิ่งต่างก็ถ่ายรูปเช็คอินความสวยงามของทะเลหมอกขณะที่ ยู ที เอ็ม บี ประกาศรับรองให้เป็นสนาม World Series แห่งที่สองของประเทศไทย ต่อจากดอยอินทนนท์ค่ะ และว่าค่ะ ซึ่งก็เป็นวันที่สองของการแข่งขันวิ่งเทรลในรายการ Amazean Jungle Trail สองพันยี่สิบสอง นักวิ่งที่เข้าร่วมแข่งขันระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ออกวิ่งท่ามกลางอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ระหว่างทางต่างก็ถ่ายรูปเช็คอินความสวยงามของทะเลหมอกจาระกางา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดของเส้นทางวิ่งในครั้งนี้นะคะ ขณะที่นักกีฬาวิ่งระยะทาง ร้อย กิโลเมตร แล้วก็ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยได้ทยอยเข้าสู่เส้นชัยกันแล้วค่ะด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าเสียงตอบรับจากนักกีฬาส่วนใหญ่บอกว่าสนามที่นี่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติอย่างมากคาดว่าคนในพื้นที่จะพอใจในกิจกรรมเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และก็ยังมีพี่น้องชาวมาเลเซียมารวมด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มากแต่ก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีพี่น้องจากต่างประเทศเพื่อนบ้านเดินทางมารวมกิจกรรมในประเทศไทยมากขึ้นด้วยและก็จากความสำเร็จของการแข่งขันวิ่งเทรลของอำเภอเบตงล่าสุดสนามแห่งนี้ได้รับการรับรองจาก ยู ที เอ็ม บี หรือว่าอันตราเทรลดูมองบองให้เป็นสนาม World Series แห่งที่สองของประเทศไทยต่อจากดอยอินทนนท์ค่ะและก็ยังเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า แห่งของ ยู ที เอ็ม บี World Series โดยจะมีการจัดแข่งขัน Five Edition ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะเนี่ยได้ชมธรรมชาติไปด้วย เดินไปด้วยนะคะน้องด้า
อืม
ได้เห็นความธรรมชาติของเมืองเบตงนะ
ค่ะ ระหว่างทางนี้ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักวิ่งทุกคนด้วยนะคะ
ใช่เลยนะคะนี่วิ่งไปยิ้มไปนะไม่เหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม
ส่วนเทศนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตงค่ะซึ่งเป็นเส้นชัยของการแข่งขันวิ่งเทรลรายการ Amazean Jungle Trail สองพันยี่สิบสองนะคะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยค่ะประธานคณะก้าวหน้าก็ได้เข้ารวมแข่งขันในระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรด้วยนะออกจากจุดสตาร์ทค่ะพร้อมผู้แข่งขันคนอื่นจากสิบสี่ประเทศเนี่ยค่ะและเวลาเก้านาฬิกาจากจุดปล่อยตัวอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะคะก็ได้วิ่งเข้าเส้นชัยในลำดับที่สิบห้าค่ะใช้เวลาวิ่งเนี่ยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดนาทีนะแล้วก็โดยมีทีมงานเนี่ยแล้วก็ประชาชนรวมแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าก่อนหน้านี้นะก็เคยวิ่งระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรมาแล้วหลายสนามในประเทศไทยนะแต่ว่าสนามเบตงเนี่ยถือว่าโหดแล้วก็มีความยากต้องใช้เทคนิคในในการวิ่งเนี่ยสูงเพราะว่าเส้นทางเนี่ยชันค่ะประกอบกับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอย่างหนักเลยนะก็ทำให้เส้นทางเนี่ยมีเลินบางต้นเนี่ยบอกว่าลอมเป็นสิบหนเลยนะพร้อมกับได้แสดงความยินดีกับคนที่ว่าเข้าเส้นชัยทุกคนนะคะและก็ชื่นชมการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รวมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นเนี่ยค่ะได้ใช้ศักยภาพความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็สามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นี่ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะก็คือใช้เวลาวิ่งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกิโลเออยี่สิบเจ็ดชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีเออยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะคะนี่
โอ้ยี่สิบเจ็ดนาที <laughs> ร้อยกิโลเมตรนะไม่ใช่อีกยี่
ใช่ ขนาดหนึ่งโลนี่น้องสาวหนุ่ยวิ่งนี่ก็คือหอบหอบเลยนะอืมเขาเรียกว่าหอบมันมาหยิกเลนนะนี่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต้องถือว่ายอมรับเลยนะคะ
งอบแล้วค่ะห้าร้อยเมตรก็ได้ นั่นนะ ค่ะนี่เลยบรรยากาศอ่ะ
นี่ unseen เลย
อืมพอวิ่งถึงมาแล้วก็รถนะว่าให้เหนื่อยกันบ้างเลยค่ะเพราะว่าเห็น
มันเลยก็คือมาถึงปุ๊บแหละตอนเนี้ยจับตัวรับมาเซลฟี่ก่อนนะคะ
อืม อืมเซลฟี่ลืมเหนื่อยไปเลย
เออถึงแล้วว่าถึงแล้วนะคะนี่ตีซ่าหนูยังไม่ไปถึงดีต้องไปให้ถึงให้ได้นะ
<laughs> อืม ค่ะ